iPhone XS Max มาในอาการชาร์จไม่เข้า ลองเสียบชาร์จดูครับ เสียบชาร์จด้วยสายชาร์จไม่เข้าครับ สลับด้านครับ ไม่เข้าครับ แต่เสียบชาร์จด้วย wireless เข้าครับ อันดับแรกเราจะประเมินไปก่อนว่าอาจจะเป็นที่ตูดชาร์จ เดี๋ยวเอาตูดชาร์จมาเปลี่ยนครับว่าหายไหม ก่อนที่จะนำสายแพรตูดชาร์จมาเปลี่ยนก่อนที่จะแกะเครื่อง เดี๋ยวเราใช้ตัว ICC Pro ตัวนี้ครับ มาเสียบดูครับว่า เช็คปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นกับ iPhone ตัวนี้ครับ ครับ ปรากฏว่า Thai Star Hydra Fail Try Another Dog Fake ตัวนี้มันฟ้องครับว่า IC Thai Star อาจจะเสียหายครับ ให้ลองเปลี่ยนตูดชาร์จดูก่อนครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตูดชาร์จกันครับผมนำสายแพรเส้นใหม่ครับมาใส่ครับผมหลังจากเสียบชาร์จด้วยสายแพรเส้นใหม่ครับ เครื่องเปิดติดขึ้นมาครับ มันจะเป็นระบบ auto อยู่แล้วนะครับ ถ้าเครื่องเปิด แต่ไม่มีการชาร์จครับ ติดก็จริงครับ แต่ไม่มีการชาร์จแบตเตอรี่ครับ สลับด้านครับ ก็ไม่เข้าครับ เพราะฉะนั้นเป็นในส่วนของเมนบอร์ด เดี๋ยวไปซ่อมเมนบอร์ดกันครับ คือเมนบอร์ด iPhone XS Max ครับ นี่คือในส่วนของลายวงจรของมันครับผม IC Thai Star ที่เราจะเปลี่ยนตัวนี้ครับ 1612A1 ตัวนี้ครับ C อยู่ใต้นี้ครับ ต้องแกะ sink นี้ออกมาครับผม จะแกะ sink ไปครับ IC จะอยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน IC ตัวนี้กันครับผมนำ IC ออกไปแล้วครับ เดี๋ยว IC ตัวใหม่ใส่เข้าไป IC ใส่ IC กลับลงไปครับหลังจากที่ซ่อมเสร็จแล้วครับ เสียบชาร์จได้ตามปกติครับ เครื่องกลับมาชาร์จได้แล้วครับ ตัว ICC Pro ครับ ก่อนหน้านี้ขึ้นว่า fail ครับ ตอนนี้ครับ เรียบร้อยครับ Thai Star OK VDC Main OK ถ้าใครสนใจก็ติดต่อช่างต้นช่างเกียรติตัวนี้ซ่อมที่ 2,900 บาท ครับผม สวัสดีครับ